ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมการแต่ง ดอกลองกองครับ การแต่งดอกลองกองเป็นความจำเป็น ในช่วงที่มันกำลังติดดอกครับ เพื่อลดภาระของต้น ที่ไม่ให้ ใช้อาหารมากเกินไป เราจะใช้มือก็ได้นะฮะ ใช้มือเด็ดเลยแต่ว่ามัน โคนกิ่งมันจะฉีก ตรงโคนกิ่งมันจะฉีกครับ เพื่อให้ดีเราต้องใช้กรรไกรครับกรรไกรในการแต่ง ดอกลองกอง ลักษณะการแต่งดอกลองกองนะครับเราจะเอา ที่อยู่ข้างบนครับออกเลย เราเลือกเฉพาะกิ่งที่มันห้อยลง ห้อยลง กับพื้นนะครับ สำคัญคือเราต้องเอาอันที่ไม่สวยออกก่อนครับ แต่งออกไปเลยช่อหนึ่งเราเหลือสักสอง สองก้าน นะครับอย่างก้านยาวๆแบบนี้เราจะเหลือไว้ แล้วก็ระยะห่างเราต้องดูระยะห่างของมันครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะ คัดอีกทีนะครับในช่วงที่มันเป็นเม็ด ตอนนี้เราก็แต่งออกไปก่อนครับ เกษตรกรบางท่านก็เสียดายครับว่าเป็นหนึ่งปี มาตัดออกทำไม ถ้าไม่ตัดออกมันจะเป็นเม็ด ร่วงๆครับคล้ายมะไฟครับ เราก็ต้องคอยมาแต่งมัน ก็เหมือนกับทุเรียนนะครับ ถ้าเราไม่แต่งมัน มันก็จะเป็นเยอะแล้วก็มันจะร่วง มันจะคัดธรรมชาติมันจะคัดสรรให้เราเอง ส่วนของผมผมจะเป็นคนคัดสรรให้มันเองครับ ลองเปลี่ยนแนวคิดครับเปลี่ยนแนวคิดในการทำสวน ถ้าเราใช้แนวคิดเดิมๆเราก็จะได้ผลผลิตเดิมๆถ้าเราเปลี่ยนแนวคิด ในการทำสวน ถูกผิดเราก็ ยอมรับในตัวมัน ทำสวนเอาเงินครับไม่ได้เอาเงินมาทำสวน เกษตรกรบางท่านคือหลังจากเกษียณแล้ว ก็เอาเงินมาลงทุนกับการทำสวนเพื่อที่จะได้รับความสุขในการทำสวน ซึ่งบางครั้ง ความสุขนั้น อาจจะต้องลงทุน เป็นจำนวนมากครับ บางคนก็ลงทุนเป็นหลักแสนหลักล้าน เพื่อที่ได้รับผลผลิต ส่วน ในสวนของผมก็ตามมีตามเกิดครับ เราก็แต่งไปเรื่อยๆ ยังเยอะครับเดี๋ยวเราต้องมาอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้มันสวยๆทั้งนั้นครับ ก้านมันยาว คุยกันไปแต่งกันไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็เข้าสวนดีที่สุดครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการสู้ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ เมืองไทยต้องชนะครับ ก็ยังเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวผมก็แต่งไปเรื่อยๆครับ โอเค คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมการ แต่งดอกลองกอง หลังจากแต่งดอกทุเรียนไปสองรอบแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ